ทะลักไม่หยุดชาวเขมรหนีอดตายในประเทศบ้านเกิดหอบลูกจูงหลานดอดเข้าชายแดนไทยด้านจังหวัดสระแก้วซ้ำถูกเขมรด้วยกันหลอกเงินค่านำพาหัวละ 6,000 บาทก่อนทิ้งกลางป่าจนถูกทหารไทยคุมตัวดำเนินคดี เมื่อเช้ามืดวันที่ 2 สิงหาคม 2568 กองกำลังบูรพาโดยหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศและกองร้อยทหารพรานที่ 1201 ซึ่งสนธิกำลังจัดชุดลาดตระเวนในพื้นที่แนวชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดสระแก้วได้ตรวจพบบุคคลต้องสงสัยจำนวน 16 คนขณะกำลังเดินเท้าลอบเข้าไทยผ่านช่องทางธรรมชาติบริเวณบ้านดงงูอำเภออรัญญประเทศพบเป็นชาย 6 คนหญิง 6 คนและเด็กชายอีก 4 คนซึ่งทั้งหมดไม่มีหนังสือเดินทางหรือเอกสารอนุญาตเข้าประเทศจากการสอบถามเบื้องต้นทราบว่ากลุ่มคนเหล่านี้เคยประกอบอาชีพขายของในตลาดเบญจวรรณอำเภออรัญญประเทศแต่ได้เดินทางกลับบ้านเกิดกัมพูชาเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนื่องจากกังวลใจต่อสถานการณ์ความไม่สงบ แต่ภายหลังกลับไปประเทศบ้านเกิดได้ไม่กี่วันก็ประสบปัญหาขาดแคลนรายได้ประกอบกับเด็กบางคนยังเรียนหนังสืออยู่ในไทยและกำลังจะมีการสอบในสัปดาห์หน้าจึงตัดสินใจรวมตัวกันลอบเข้าไทยอีกครั้งโดยว่าจ้างผู้นำพาชาวเขมรให้ช่วยพาข้ามแดนในราคาหัวละ 6,000 บาทกระทั่งถึงเวลานัดหมายผู้นำจึงได้พาพวกตนเดินเท้าข้ามแดนมายังฝั่งไทยและหลบหนีไป และปล่อยทิ้งไว้กลางป่าจนต้องเดินเท้าต่อด้วยตัวเองและถูกทหารพรานที่ออกลาดตระเวนรวบตัวได้เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้นำตัวผู้ลักลอบเข้าเมืองทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสภ.คลองลึกดำเนินคดีตามกฎหมายและจะสอบสวนขยายผลหาตัวผู้นำพาต่อไป